สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกครั้ง Chlorin คลิปที่แล้วก็เป็นในส่วนของ Binah สีแดงในเมืองนะครับ ก็มาเจอกันใน Binah สีเหลืองกันบ้างนะครับ ก็เป็นต้นฉบับของเขานะ ระดับ insane ในตอนนี้ก็ใช้ทีมง่ายขึ้นเยอะแล้วนะครับ จะเป็นยังไงไปรับชมกัน สำหรับทีมสีเหลืองนะครับ ก็อยากเล่นเป็นคายาโกะเดรสเป็น core หลักนะ แต่ก็หาคนที่ปั้นสุดไม่เจอนะครับ ตอนนี้ก็คือเวล 89 5 ดาวปืน 2 นั่นเองนะ ส่วนตัวอื่นๆที่เอามา support ก็จะเป็นอุยชุดว่ายน้ำนะครับ มีอาคาเนะเอามาลดเกราะคู่กับมากิที่ช่วยลดเกราะอีกทีหนึ่ง special ก็เป็นฮิมาริกับฟูกะปีใหม่ สำหรับทีมนี้นะครับ เริ่มมาก็ให้รอจังหวะย้ายตำแหน่งคายาโกะออกก่อนนะ เพราะว่าคายาโกะเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่ต้องไม่ถูกโจมตีนะครับ ไม่งั้น skill รองจะไม่ทำงานนะ ด้วยความที่ว่า skill รองเนี่ย combo คู่กับ skill EX ของเขาทำให้ skill EX เนี่ยติด cri 100% และ skill เขาเจาะเกราะด้วยนะครับ บวกกับ skill อื่นๆที่เขา support เรื่อง cri damage เพิ่มเติมให้เนี่ย ถือว่าแรงเลยทีเดียว ยิงครั้งเดียวก็หายไป 3 ล้านแล้วสำหรับ insane นะ ก็ตามภาพเลยนะครับ วนอย่างนี้อยู่ 2-3 รอบ ก็ถ้าเกิดใครปั้นสุดวันนี้อาจจะปิดได้ตั้งแต่ phase แรกเลยก็ว่าได้นะครับทำเวลาเร็วมากทีมนี้
おかわりたくさんありますよ。優雅に処理し対処いたします。気をつけてください。ありがとうございます。今がチャンス。これも依頼だから。この飲食部の特製を
ด้วยความที่ว่าคายาโกะยังปั้นไม่สุดนะของเพื่อนที่ยืมมานะครับ เนื่องจากว่าไม่มีคนอื่นให้ยืมแล้ว ก็กลายเป็นว่าพอเข้าเฟส3เนี่ยมันลำดับมันรวนไปหมดนะครับ ตัว buff ก็ยังไม่ติดก็เลยยังไม่อยากยิงนะ ก็เลยอาจจะ ลังเลเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ก็แค่ insane นะครับ ยิงไปให้มันจบๆประมาณนี้
このおかわりならたくさんありますよ。皆さん、お精神
ก็จบกันไปสำหรับทีม Binah สีเหลืองในรอบนี้ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ หรือถ้าใครอยากสนับสนุนช่องก็สามารถกดลิงก์สนับสนุนด้านล่างคลิปได้เลย ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย